สวัสดีครับวันนี้พวกเรา GemGraphic Studio จะพาทุกคนมารู้จักกับ Script ฟรีที่อยู่ในหน้าต่าง Marketplace Automation App Store ของโปรแกรม Gemlogin อีกหนึ่ง Script กันครับ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวและแนะนำวิธีใช้งานเบื้องต้นของ Script สำหรับดู Story IG อัตโนมัติกันครับ ขั้นตอนแรกให้ทำการเปิดโปรแกรม Gemlogin จากนั้นให้คลิกเมนู Marketplace ด้านซ้ายมือ จะเจอหน้าต่าง Automation App Store ให้คลิกเมนู Instagram ที่แถบเมนูด้านบน จากนั้นให้เลือกที่หัวข้อ Free Mobile Instagram View Story ในหน้านี้จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับ Script รวมถึงคู่มือการใช้งานอย่างละเอียด จากนั้นคลิกปุ่มดาวน์โหลดที่มุมขวาบน เมื่อดาวน์โหลดเสร็จให้คลิกที่เมนูโปรไฟล์ด้านซ้ายมือ จากนั้นให้เราเลือกโปรไฟล์ที่ต้องการ คลิกที่ Automation เลือก Automation Flow ขั้นตอนนี้ให้เราเลือก Script ที่เราต้องการ ในคลิปนี้จะเลือก Script Free Mobile Instagram View Story เลื่อนลงมาด้านล่างจะเจอช่องสำหรับกรอกชื่อ Account ที่เราต้องการ ในช่องถัดมาจะเป็นช่องสำหรับกำหนดระยะเวลาในการดู Story ให้เราใส่ข้อมูลให้ครบทุกช่องแล้วกด Start โปรแกรมจะทำงานอัตโนมัติ และเมื่อครบระยะเวลาที่กำหนด โปรแกรมจะทำการออกจากเบราว์เซอร์และหยุดการทำงานทันที เรียบร้อยแล้วครับง่ายมากเลยใช่ไหม ลองนำไปใช้งานกันดูนะครับ รับรองว่าการดู Story อัตโนมัติจะง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วคลิปหน้าพวกเราจะพาไปดู Script ฟรีตัวไหนอีกอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเครื่องมือดีๆที่ช่วยให้การทำงานของคุณสะดวกและเร็วขึ้นกว่าเดิม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ